สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเที่ยงนะครับผมเนาะ ตอนนี้มาทำธุระนะครับผมมาทำ ไปรับเถ้าแก่ นะครับ <coughs> เป็นไงบ้างนะครับพี่ๆทุกท่านนะฮะสบายดีไหม สุขภาพร่างกายเป็นยังไงบ้างจ๊ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ดูแลสุขภาพร่างกายดีๆนะครับผมเนาะช่วงหน้าฝนหน้าอะไรนะ แล้วก็ห่วงใยกันอย่างนี้แหละนะครับผมเนาะ เราเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับผมเนาะเราก็นะครับ มีความห่วงใยซึ่งกันและกันนะครับผมเนาะ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีอ้าว แหมบีบแต่แป๊บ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  ไปรับที่ศูนย์โตต้านะครับผมเนาะศูนย์ ศูนย์โตโยโตโตโยต้า รถเยอะเยอะนะครับผมเนาะเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ อ้าวขวางอีกแล้วจะรีบไป อุ้ย ไฟเนาะไฟแดง คือมาทั้งวันอีกแล้ววันนี้นะครับไม่มีแดดเลยสองวันสามวันวันนี้นะครับผมเนาะ ขอบคุณมากครับ